สวัสดีครับผม
เป็นน้องใหม่
คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ พูดผิดครับคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel เหมือนเดิมปะไปเราไปดู10 ล้อครับวันนี้ ครับ ชั่วโมงหน้าแล้วครับชั่วโมงต่อมาจาก6 ล้อ EP เก่านะครับที่ผ่านมา เรามาจัดเลยกับเจ้าบิ๊กใหญ่แล้วทีนี้
12 ล้อนะครับ
12 ล้อโอ้โห
จะเล่นเป็น10 ล้อ 12 ล้อ
เราจะเล่นกันสัก3 คันพอแล้วเนาะ12 ล้อนะป๋าเนาะ
12 ล้อคอกสูงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเอาคันนี้ก่อน
ตัวนี้ เอาคันกลางหรือคันแรกเอาคันแรกก่อนป๋าเนาะครับผม คันแรก12 ล้อ ฮีโน่โปรเฟีย
แล้วโซเฟีย
ครับ
นี่เป็น
เครื่องอะไรป๋า
เครื่อง
โอ้โหเต็มเลยเครื่อง
P11C นะครับเทอร์โบอินเตอร์นะครับ 360 แรงม้า
P11 ครับ เครื่องของเขาเลยใช่ไหมป๋า P11 เครื่องของเขาเลย โปรเฟียครับผมเป็น P11 โอ้โห ดูเหมือนจะไม่สวยครับแต่เขาสวยเดิมๆเขาสวยเดิมๆสวย สวยแต่ว่าไม่มีเสน่ห์ก็ใช่อยู่ แต่เขาดูไม่เบื่อนะครับ ดูข้างในนิดนึงครับ โอ้เปิดบ่ได้ปะ ไม่เป็นไรปะเราดูข้างในแค่นี้ก็ได้อะ ข้างในนะครับ ก็ยังเป็นสภาพเดิมๆอยู่ เครื่องมากับเขาเลยเนาะ P11 เนาะป๋าเนาะ ใช่ไหม
ครับเครื่องมาพร้อมกันกับหัวเลยนะครับ เครื่องคันหน้าคันหลังก็ใช้ล้อมาเหมือนกัน ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
ครับญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น ราคาดาวเท่าไหร่ครับคันนี้
ราคาดาว นะครับ ตอนนี้ ราคาสดอยู่ที่1,500,000นะครับ ก็ดาวได้อยู่ที่ คือถ้า ดาวหยวนๆก็อยู่ที่ประมาณ5-6 แสนนะครับ
ครับ โอ้มีแต่น้ำ
อ๋อนั่น
ระวังได้ตาตูบไปด้วย <laughs> เกือบแล้ว
<laughs> โอ้แฟน โอ้ต้องระวังหน่อยครับ
ครับมีเจ้าของครับนี่ครับเนี่ย ผมเกือบไปแล้วครับ
ข้างบนด้วยนะครับ
เกือบจะปิดตาแล้วครับโอ้โหข้างบนด้วยครับ
เยอะเลยแฟนลิ้นควาย
มีเจ้าของอยู่ครับ
ตัวใหญ่แฟนแดงนะครับ
ใครจะมาซื้อต้องขอเจ้าของก่อนแล้ว ครับดูรอบๆเลยป่ะครับ ครับระบบก็มา ดีนะครับระบบ มีลำโพงให้เรียบร้อยนะครับต่อลำโพงมาให้เรียบร้อยทะเบียนกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรี ครับเป็นโปรเฟียคันนี้โอ้โหสภาพสวยแล้วป๋าเนาะ
740 บาท
ดาวก็500,000นะครับนี่ปะ
คุยกันได้ทุกอย่างราคา
เจ๊ คุยกัน
ก็
ไม่มีตายตัวคุย
ได้ครับ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
กันได้
โอ้
ราคาลดได้อีกนิดหน่อย
วันนี้คนเมืองหนาวเอาราคามาฝากด้วยครับไม่ใช่ว่าจะมารีวิวอย่างเดียวเพราะมาเจอกับ คนที่แม่กับพ่อเนาะคนที่ดูแลอยู่นี่อยู่แล้วรู้ราคารู้เรื่องรถที่จอดที่นี่เกือบทุกคัน ลูกค้าท่านใดผ่านมาก็เข้ามาถามได้เลยไม่หวงครับเพราะว่าเราเคยขี่รถผ่านแล้วไม่กล้าเข้ามาถามเนาะผมก็เหมือนกัน วันนี้ผมเข้ามาถาม คนที่อยู่ที่นี่ต้อนรับผมอย่างดีมากครับให้ข้อมูลด้วยว่ารถ ที่นี่ราคายังไงเราไม่ได้มีเงินมาซื้อครับเราไม่ได้ถามเขาก็ให้ข้อมูลเราแล้ว
และเยี่ยมชมถามไถ่กันได้ครับนะครับ
ถือว่ากราบขอบพระคุณเลยครับ ครับ
และเยี่ยมชมถามไถ่กันได้นะ
เนี่ยครับโอ้ได้ยินครับ
ถ้าจะมาซื้อก็มาลองขับลองขี่ดูได้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็แต่งให้พร้อมใช้งานได้เลย
ครับ สุดยอด ไปดูคันที่สองนะครับเนาะ
ทุกอย่างคุยกันได้ครับเป็นกันเองนะครับผม
คันสองก็เป็นโปรเฟียมันป่ะ
โปรเฟียนะครับP11C เหมือนกันนะครับเป็นตัวนี้เป็นคอกสูงนะครับสำหรับบรรทุกของเบา
เป็นข้อเกษตรเลยไหมป่านี่
ใช่ครับ
ตัวนี้
บรรทุกพวกที่ว่าของเบานะต้องการปริมาณเยอะนะครับ
ของเบา แกบก็ได้เนาะ
นะครับ พวกแกบพวก
เพราะว่ามันมี
มันสำปะหลังแห้งอะไรอย่างนั้นนะครับ
ไอ้นี่ด้วยมีแถมไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะตะแกรงให้ด้วยครับ
ครับมีตะแกรงติดเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้นะครับผม
สุดยอด ลำโพงก็ต่อระบบมาแล้ว
ยางก็เป็น บิสโตนนะครับ
บิตโตนครับอย่างบิตโตนเนาะ
ยาง เป็นยางบิสโตน ยางพัน
ยางพัน
นะครับขอบ
4 6 8รู
20นะครับผม
ครับ8รูนะครับ8น็อต
น็อต8รูนะครับผม
ดิสโตนขอบ20ครับโอ้โหยางนี่คือจากสภาพไปแบกได้อีกหลายปี
สภาพยัง 90% ครับผม
<laughs> แบกได้อีกหลายปี <laughs> สวยนะครับเจ้าคันนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูโดยรอบเลย ไอ้คันนั้นโดยรอบไม่ได้เดี๋ยวแตนตอด เดี๋ยวมันจะเล่นตาผมก่อน ข้างในนี่จะเหมือนกันนะครับข้างในเหมือนกันแหละครับข้างในเราถ่ายให้ดูแล้วเนาะเจ้าคันแรกเหมือนกัน สภาพนี่ 70% เหมือนกันข้างใน ถ้า 100% ก็รถใหม่แล้วครับเนาะ ตัวนี้เครื่องอะไรนะครับป่า
P11C นะครับ
P11C
360 แรงม้าครับ
โอ้โห ดัม 160เลยเหรอ
P11C ครับ
สุดยอดเลยครับดัม
P11C เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ครับ สภาพสวยครับ
ภาพสวยครับคันนี้
ในศูนย์ก็ดูได้เลยนะครับ
สวยกว่าคันที่แรกอีกนะครับเรามองว่ามันจะเหมือนกันไม่ใช่นะตัวนี้ 80% ขึ้นเลยครับสภาพข้างใน ข้างในนี่ไม่มีใครมาแตะเลยเบาะเบอะ
ก็พูดง่ายๆว่าลักษณะบิ้วใหม่
เหมือนกับได้ใหม่
นะครับ
ก็บิ้วใหม่หมดแล้วครับ พื้นนี่ก็ อย่าไปเปิดใส่กับ รถใหม่นะครับมันจะดูไม่ออก พรมใหม่ๆเลยครับ สวยครับป๋าสวยครับคันนี้ P11 เป็นโปรเฟีย ดัมเกษตรนะครับว่าเป็นดัมเกษตรไปเลยเพราะว่าคอกสูง สวย ครับ ไปดูคันที่3ครับ คันที่3นี่ก็จะเป็นเหมือนกับพวกรถหินนะครับ รถทราย11 เมตรขึ้นเนาะ
อ๋อกระ
ความยาว
บะของเราคือไม่ถึงครับ
ถึงไหม
กระบะนี้อยู่ประมาณ7 เมตร 20นะครับ
7 เมตรเลยเหรอ
ความยาวนะครับผม
ยังไม่ถึงเนาะ
ครับ คือมาตรฐานของมัน7 เมตร 20นะครับ
7 เมตร 20ยังไม่ถึง12
ครับ อันนั้นถ้าเป็น12นั้นจะเป็นเฮลเลอร์แล้วนะครับคือพูดง่ายๆว่าอันนี้12ล้อนะครับไม่ใช่เฮลเลอร์
เฮนเลอร์ แต่ว่าถ้ารวมหน้ารวมอะไรก็เป็น12เนาะความยาวความหมายใช่ไหม
ก็ คือพูดง่ายๆความยาวก็ตั้งแต่
หน้าคัสซี แม่ด้วย
กันชนหน้าจนถึงฝาท้ายสุดก็เอาตัวนี้เขาไม่ให้เกิน10
ที่เขาเรียกกัน
เมตรนะครับ
11 เมตรเนาะ
ประมาณนั้นนะครับ
ครับประมาณนั้นเนาะที่ว่าความหมายว่าไอ้คนรถเขาจะวัดมาจากหน้าเลยความยาว
ครับผม คือ ขนส่งก็ให้ความยาวขนาดจากกันชนหน้าจนถึงฝาท้ายสุดนะครับ
ครับ
ไม่รวมหัวบรรทับเนี่ย
ยัง11 เมตรเท่าไหร่
อยู่ที่น่าจะประมาณ
11 เมตรครึ่งไหม11 เมตร
ตัว 12ล้อนี้มันน่าจะประมาณ10 เมตรหรือเปล่าหรือ 11 เมตร
10 เมตรหรือเปล่าเนาะครับ ก็เกือบ11แล้วเนาะครับเนาะป๋าเนาะ ครับ
แต่ถ้ามันเป็นเฮลเลอร์ เป็นลากพ่วงเรียกว่ารถพ่วงพวกนั้นนะครับมันจะได้ยาวกว่านี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเราไม่มีนะครับผม
โอ้พวกเฮนเลอร์ลากพ่วง
อันนี้ของเราเป็น12ล้อนะครับสอง
ก็ตีเป็นเกือบ11
พูดง่ายๆว่าสองคันหน้า
เมตรแล้วเนาะอย่างที่ว่าเขาเคยข้อมูลกระช่างหน้ารถกับท้ายรถ
ครับ ครับ ครับผม
เหยียบเป็นเกือบ11 เมตรเลยครับโอ้โห พี่11เหมือนกันเนาะครับป๋าเนาะ
ครับ นะครับ
ครับ สวยครับ
ก็มีบางตัวนะครับ จะเป็นเครื่อง260นะครับ เป็นเครื่อง K13D ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง K13D นะครับ260แรงม้าครับผม
K13B
K13D นะครับ
K13D ครับตัวนี้ไม่ใช่ P11 ละ
ตัวนี้ก็จะเป็นแรงม้าต่ำลงมาหน่อยนะครับ แต่ก็มันอยู่ที่แล้วแต่คนใช้งานนะครับผม
ครับ แต่ตัวนี้เพราะว่าผมเห็นรถอ้อยเนาะ
ครับ
มันจะมีตัวยาวเลย
ครับ
ไปเหยียบไปช่างนี่วัดแล้วทั้งหน้าทั้งหลังนี่ เกือบ11 เมตรนะครับใช่ไหม
ครับ
ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะใช่เนาะ ใช่ไหมป่ะ
ก็ อันนี้
โปรเฟียเหมือนกัน
ครับ
เป็นโปรเฟียยาวอ่ะ
น่าจะอยู่ประมาณ
ประมาณนั้นไหม
ไม่เกิน10 เมตรนะครับผม
ครับ แต่ก็มีห่างก็ยนๆเนาะใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ขนส่งเขาให้ เต็มที่เท่าไหร่นะครับ
ผมได้ยินแว่วๆนี่ไม่แน่ใจนะครับคือไม่เกิน 12 หรือเปล่า
อันนี้มันกระบะก็7 เมตร 20นะครับ จนฝาท้ายสุดจนถึง
รวมจากหน้าไป
กันชนหน้าก็น่าจะอยู่ประมาณสัก10 เมตร
10 เมตร
นะครับ
ครับ ป่าเขาว่าน่าจะอยู่ที่10 เมตรนะครับ
หรือร่วมๆ10 เมตรนะครับ
รวมๆ10 เมตรก็10 เมตรกว่าแล้วเนาะ
ก็ไม่ถึงปานนั้นนะครับ คืออยู่ประมาณ10 เมตร
ครับ ครับข้อมูลเนาะครับเนาะ สวยครับอันนี้ก็เป็น10 ล้อนะครับนี่แหละปูเฟียอย่างเดียวครับ3 คันเนาะ ครับเหมือนเดิมครับข้อมูลเหมือนกับ
ครับมัน หน้าตาโปรเฟียเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีเครื่องคนละตัว ตัวแรก
ครับจะสั้นกว่าที่เราเห็น แต่คันนี้ดูยาวมากเลย
แล้วแต่งานที่จะใช้
ไอ้ตัวนี้ครับบอกเลยว่ายาวจริง หน้าแม่ก็เก็บ11 เมตรอ่ะผมดูอ่ะถ้าดึงแต่ละเมตรอ่ะเท่ากันเหรอ
เท่ากัน เท่ากันครับ ความยาวเท่ากันเพราะว่ากระบะเป็น 7 เมตร 20เท่ากัน
แต่ยาวครับยาว 10 ขึ้นแหละครับ 10 เมตร แต่กระบะ7 เมตร
7 เมตร20นะครับ
ครับ
เท่ากันนะครับ
เท่ากันครับเท่ากัน ตัวนี้จะได้แค่7 เมตร สวยครับสวยสวยมาก
ก็พูดถึงรวม ทั้ง ตั้งแต่กันชนหน้าจนถึงฝาท้ายสุดประมาณ10 เมตรนะครับ
ครับ
น้ำก่อน
เดี๋ยวยังไม่ดูเลยรอบตัวนี้นะครับครับผมแม่ขอบคุณครับ มีน้ำมาบริการด้วยนะครับผม ปวด เดี๋ยวดูกันว่าคันนี้ครับสุดท้ายครับ
ตัวนี้ เป็นเครื่องเล็กลงมาหน่อยนะครับเป็น260แรงม้า เครื่อง K13D
ครับผมสุดท้ายแล้วครับผมคนเมืองหนาวก็จะลาไปแล้วกับคลิปนี้เป็น P11 2 คัน อีกคันหนึ่งอะไรนะป่ะ
อีกคันเป็น K13D นะครับ260 แรงม้านะครับ
K13B ครับ ป๋าฝากอะไรไหมครับ
ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเข้ามาเยี่ยมมาชมได้เลยนะครับผม ของเรา บริการให้ข้อมูลทุกรูปแบบนะครับ
สุดยอดเลยครับผมนี่เลยครับจากปากจากใจ คนที่ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ
เป็นกันเองนะครับผม
ผมกันเองมากเลย ผมก็ได้รับข้อมูลแล้วก็มีข้อมูลมาถามผมก็บางครั้งก็มีส่วนที่ข้องใจเรื่องความยาวโปรเฟียนี่เท่าไหร่แน่นอน ป๋าเขาบอกว่าไม่เกิน11 เมตรแน่นอนเพื่อขนส่งมาจะแม็กมาแค่นี้นะป๋าเนาะ
ครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับ ร้าน
เอสมอเตอร์เซล
เอสมอเตอร์ซิลครับจังหวัดเลยของเรานี่เองนะครับผม
นะครับจังหวัดเลยนะครับผม
ข้างพูดไล่ข้างสถานี
นี่แหละครับผม
ข้างศูนย์วิจัยพืชไร่
พูด ไล่เลย
ครับ
จังหวัดเลย
ข้างพืชไร่จังหวัดเลย อย่าลืมนะครับใครที่อยากมาชม อยากสอบถามข้อมูล เห็นรถราคาแพงๆเราอย่าเพิ่งไปกลัวยังไม่ได้ถามเข้ามาถามได้เลยที่นี่อบอุ่นมากสวัสดีครับผม